ครับผมนักเรียนนายร้อยบรรณรสสดโสภาชั้นปีสามบกสองที่สิบหกครับ วันนี้ผมก็มา ทำสั่งยุทธการหมวดปืนเล็กที่สองในการเข้าตั้งรับนะครับ เอ่อสถานการณ์นะครับ กำลังฝ่ายข้าศึกข้าศึกเป็นกำลังส่วนหนึ่งของพันยวที่หนึ่งสองสามมีกำลังประมาณหนึ่งกองร้อยเคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือมุ่งสู่บ้านบึงบึงไม้นะครับ บ้านโคกกระชาและบ้านชอม เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ ข้าศึกสามารถเพิ่มเติมกำลังได้หนึ่งหมวดภายในสี่ชั่วโมงครับจากบ้านห้วยสงครามพิกัด
ไปแล้วนะพี่ เออ
คิว อาร์ สองห้าแปดแปด จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการยึด อำเภอปากพลีต่อไป กำลังฝ่ายเรานะครับร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตกนะครับทางขวานะครับ ตั้งรับใน เวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ หก สิงหาคม หกห้า นะครับบริเวณบ้านเขาปากปอนะครับ พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์ศูนย์เก้าสามศูนย์ นะครับถึงพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งห้าเก้าสามศูนย์ นะครับเพื่อปกปกป้องป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตนะครับ รับมอบฉากการยิงคอแปดสิบเอ็ดจำนวนหนึ่งฉากนะครับ หมวดปืนเล็กที่สองเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออกซ้ายตั้งรับในเวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกห้า นะครับ เอ่อหมู่ช่างโจมตีที่หนึ่งอยู่ในการควบคุมของกองร้อยนะครับ หมู่ปืนโจมตีที่สามนะครับขั้นต้นเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดปืนที่สามอยู่ในควบคุมของกองร้อยนะครับ หมวดคหกสิบช่วยส่วนรวมเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดหนุนนะครับ ภารกิจ หมวดปืนเล็กที่หนึ่งครับเป็นความพยายามหลักตั้งรับทางทิศตะวันตกขวาใน เวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับตั้งพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สาม เก้าสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสาม เก้าสามสาม เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตนะครับ การปฏิบัติในความคิดในการปฏิบัตินะครับ เจตนารมณ์ของผอหมวดนะครับเพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกและ ทำความเสียหายให้แก่ข้าศึกมากที่สุดนะครับ กลยุทธ์นะครับหมวดปืนเล็กที่หนึ่งทำการตั้งรับโดยการวางกำลังสามหมู่ปืนเล็กเคียงกันให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลางหมู่ปืนเล็กที่สองอยู่ทางขวานะครับและหมู่ปืนเล็กที่สามอยู่ทางซ้ายบริเวณนี้นี่ครับหนึ่งสองสามตามหมู่
เปม
ต่อไปนะครับก็ การยิง
เปม
ระดับความเร่งด่วนของอาวุธยิงสนับสนุนทำการยิง
เปม
ให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและสองสามตามลำดับนะครับข้อแปดสิบเอ็ด
ไปไหนโทรมาหา
ช่วยส่วน รวมมอบฉากการยิงให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งหมู่หลักจำนวนหนึ่งฉากนะครับ ต่อไปภารกิจหน่วยรองครับหมู่ปืนเล็กที่ หนึ่งนะครับเป็นความพยายามหลักอยู่ย่านกลางนะครับนี่เลขที่หนึ่งนะครับ ตั้งรับในเวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
ไนท์ไนท์โทรมาหาไอ้ฮั่นมึงลงบอกดิว่า
ของวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม หกห้า นะครับ
ไอ้นี่อยู่
ตั้งแต่บริเวณบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามแปดสามสาม นะครับ
โทรมาหนึ่งสายแล้วนะ
ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามแปดสามสาม เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตนะครับ ต่อไปหมู่ปืนเล็กที่สองนะครับเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางขวาตั้งรับในเวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
ก็ไม่บอกแกดิ
ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ตั้งแต่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สาม
โทรมาอีกแล้ว
เก้าสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสาม เก้าสามสาม เพื่อป้องกันนะครับ ต้านทานและทำลายข้าศึก ต่อไปหมู่ปืนเล็กที่สามนะครับ เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางซ้าย ตั้งรับในเวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามเจ็ดสามสาม นะครับ
มาอีกแล้ว
ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามเจ็ดสามสาม นะครับ เพื่อป้องกันต้านทาน และทำลายข้าศึกในเขต หมู่หมู่ปืนกลนะครับ ก็หมู่ หมู่ปืนกลเป็นความพยายามสนับสนุนตั้งรับใน เวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ให้ตั้งยิงทางปีกขวาในพื้นที่ของ หมู่ปืนเล็กที่สองนะครับ ขจตถอาวุธยิงต่อสู้รถถังอยู่ในความควบคุมของหมวดนะครับคำแนะนำในการประสานทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกในเวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ รายงานทันทีว่าข้าศึกเป็นที่ความเร่งด่วนในการดัดแปลงที่มั่นนะครับ การช่วยรบ ทั่วไปครับขบวนสัมภาระรบของกองพันตั้งอยู่บ้านหนองสองห้องนะครับพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่ง ห้า เก้าห้าศูนย์ นะครับ ขบวนสัมภาระของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ด นะครับขบวนสัมภาระของกองร้อยอยู่ในความควบคุมกองพันบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ นะครับยุทโธปกรณ์และบริการสปหนึ่งให้ทหารรับประทานอาหารร้อนตามวงรอบเสบียงและสะสมเสบียงคอตามพิกัดไว้ที่กองร้อยหนึ่งวันสปห้าตามกระสุนนะครับที่เราจะใช้กระสุนปลอและปกอตามกระสุนมูลฐานนะครับปแปดเอ็ด เจ็ดสิบนัดต่อกระบอกต่อวัน คอหกสิบมิลลิเมตรหกสิบนัดต่อกระบอกต่อวันนะครับ ต่อไป การส่งกับทางสายแพทย์และการรักษาพยาบาลนะครับการส่งกลับใช้ทางพื้นดินเป็นหลักนะครับและย้ำพื้นดินเป็นหลักเท่านั้นนะครับ ที่พยาบาลของกองพันนะครับตั้งอยู่ที่บริเวณสัมภาระรบของกองพันนะครับ ที่พยาบาลของกองร้อยตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองร้อยนะครับ ที่ปฐมพยาบาลของหมวดอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สี่หนึ่งหกแปดสามเจ็ด นะครับ ต่อไปการกำลังพล ทุกหน่วยนะครับสรุปยอดกำลังพลประจำวันส่งถึงทกร้อยก่อนเจ็ดโมงทุกวันนะครับ กิจการพลเรือนห้ามทำลายหรือรื้อถอน ทรัพย์สินของราษฎรโดยเด็ดขาดนะครับ การบังคับบัญชาและการสื่อสาร ทกร้อย ตั้งอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งหกเก้าสามเจ็ดนะครับ ตกหมวดตกหมวดอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สี่หนึ่งหกแปดสามเจ็ดนะครับกรณีผบหมวดไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้ให้รองหมวดและผบหมู่ตามลำดับ แทนที่ตามลำดับนะครับ การสื่อสารนปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตลอดการตั้งรับนะครับสัญญาณยิงฉาบป้องกันขั้นสุดท้ายในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนใช้พลุสีแดงสองช่อยิงตามคำสั่งนะครับตามเลขขานะครับผบหมวดปืนเล็กที่หนึ่งใช้ทองคำหนึ่งนะครับรองรองผบหมวดใช้ทองคำหนึ่งหนึ่งผบหมู่ปืนกลใช้ทองมาผบหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งทองมีหนึ่งหมู่ของผบหมู่ปืนเล็กที่สองใช้ทองมีสองผบหมู่ปืนเล็กที่สามใช้ทองทองมีสามนะครับสัญญาณบอกฝ่ายสัญญาสัญลักษณ์ผ้าพันคอขีดสีฟ้านะครับ เสียงสัญลักษณ์ถามเดินไกลตอบ ตอบเสาไฟนะครับเสาไฟ คำสัญญาณถามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังนะครับตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจนะครับ มี ใครสงสัยอะไรบ้างครับสามารถสอบถามได้เวลานี้มีสงสัยไหม ถ้าไม่มีนะครับ ก็ขณะนี้เวลา สิบเจ็ด สามสิบนะครับ ของที่ยี่สิบห้าสิงหาคม ผมร้อยโทบรรณรส สดโสภานะครับขอหมวดเป็นเล็กที่หนึ่ง ก็ขอให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพโชคดีครับ